ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับร้านค้าก็มีความสุข โอ้ยเสียงดัง อ่ะนะครับว่ากันไปนะครับในเรื่องของการ วิธีขายสินค้านะฮะ แต่ละสถานที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องดูความสวยงามแต่ละร้านนะฮะการจัดร้านโอ้ผมเห็นแล้วมันมีความสุขนะฮะถือว่าเขาจัดได้ลงตัวนะฮะในเรื่องของตลาดนะครับต้องบอกเลยนะครับเดินไกลมากนะฮะเดินตลาดเดินทีหนึ่งหลายร้อยเมตรเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะเพราะนั้นต้องเดินให้ทั่วนะครับคนที่จะมาช็อป บอกได้เลยนะครับว่าการมาช็อปที่นี่ ต้องเดินให้ทั่ว ถ้าเดินไม่ทั่วแล้ว ท่านจะพลาดบางสิ่งบางอย่างไปเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี่นะฮะ โอ้ เนี่ยฮะร้านจัดสวยมากนะฮะอันนี้น่าจะเป็นน้ำตาล อะไรเนี่ยอัญชันมะนาวน้ำตาลสดโอ้มีทุกอย่างเลยนะครับ ลองชมดูนะครับนี่ก็มีหลายส่วนนะฮะ ชอบแบบไหนชอบสิ่งไหนเลือกเอาเลยนะครับ นะฮะตลาดเขาจัดรูปแบบไว้ได้สวยงามนะฮะ ดูดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเที่ยวมาชมนะฮะ เรื่องบรรยากาศนะครับนี่ฮะตรงนี้นะฮะเป็นจุดหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวนะครับชอบมาถ่ายรูปนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ผมผ่านมารอบหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนที่ว่ามีคนเขา ยืนบนสะพานกันเยอะนะฮะโอ้เยอะจริงๆด้วยนะครับอ่ะเราก็เดินผ่านสะพานนี้นะฮะ แล้วลองดูบรรยากาศนะครับถือว่าบรรยากาศที่นี่เป็นบรรยากาศที่น่าเที่ยวมากๆนะฮะ อ่ะลองดูนะฮะผมไปที่ เขาเรียกอะไรรหัสวิทย์น้ำใช่ไหม เพื่อสร้างออกซิเจน นะฮะแล้วก็ทำให้บรรยากาศดูดีนะครับเห็นไหมใต้ต้นไม้ตรงนู้นนะครับจะมีคนนั่ง เขาเรียกว่านั่ง กินลมชมวิวนะฮะแล้วก็ดู บริเวณรอบๆนะฮะ ถือว่า สร้างไว้ลงตัวทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะฮะเวลาที่ท่านมาเดินเที่ยวนี่ฮะท่านต้องหามุมนะฮะมุมนั่งมุม ยืนมุมสงบนะฮะว่ากันไปนะครับ นี่ฮะดูสิครับว่า ไอ้ตัวนี้มันจะ เขาเรียกอะไรนะกินอาหารทางอากาศนะฮะไอ้ตัวนี้นะครับ จัดไว้สวยมากเลยนะครับถือว่าสวยเลยทีเดียวครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับมาเที่ยวที่นี่นะครับรับรองนะครับไม่ผิดหวังนะฮะตลาดน้ำเรือบินนะฮะเพิ่งเปิดเมื่อวันที่8สิงหาคมนี่เองครับ เพราะฉะนั้นเพิ่งเปิดไม่กี่อาทิตย์นะฮะได้รับการตอบรับอย่างดีนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ ดูนะฮะคุณป้าคุณยายทั้งหลายนะครับ ก็ลูกหลานพามาเที่ยวนะฮะ ดูบรรยากาศนะฮะโอ้โหบรรยากาศแบบนี้ไม่ใช่หาชมกันง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีองค์ประกอบพร้อมเลยทีเดียวครับองค์ประกอบคืออะไร องค์ประกอบคือความสวยความงาม นะฮะความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับแล้วก็ความอร่อยของอาหารนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมนำภาพต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเข้าตรงบริเวณตรงกลางนะฮะตรงกลางยังไม่ได้เดินนะครับตอนนี้ มาตรงสะพานมาตรงริม น้ำนะฮะ ถือว่าริมน้ำเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ ทำให้นักท่องเที่ยวนะครับชอบมาถ่ายรูปนะฮะเพราะฉะนั้นการถ่ายรูปของแต่ละ มุมมันก็จะสวยแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ คิดว่า จะ มาที่นี่นะฮะบอกได้เลยนะครับว่ามาแล้วมีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะครับ โอ้โหผมเห็นคนแล้วชื่นใจนะฮะแทนผู้บริหารตลาดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า สถานที่แห่งนี้กว่าจะให้เป็นแบบนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะดูบรรยากาศนะครับ นะให้เห็นบรรยากาศกว้างๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเจาะลึกนะครับกลุ่ม แม่ค้าแม่ขายของอร่อยนะฮะ โอ้โหเห็นมุมตรงนู้นนะฮะนั่งสบายๆเลยนะฮะ รหัสวิทย์น้ำ เพื่อให้ออกซิเจน มัน มีไม่แน่ใจว่าในนี้มีในน้ำนี่มีปลาหรือเปล่าไม่รู้เขาเลี้ยงปลาหรือเปล่านะฮะไม่ทราบข้อมูลตรงนี้ อ่ะแต่ว่าผมพาไป กลับมาตรงที่ความสนุกสนานนะฮะ ของ ร้านนี้นะฮะร้านเขย่า ยำเขย่านะฮะ ถือว่าเป็นร้านที่มีลีลาในการขายพอสมควรนะครับนี่ฮะอยากให้คุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวกันที่นี้ แม่ทองปิวปลาเส้นทอดอ๋อปลาเส้นทอดนะฮะ โอ้สุด